ในฤดูร้อนที่ท้องฟ้าแจ่มใสและอากาศอบอุ่นมดขยันขันแข็งออกไปตามล่าหาอาหารและสะสมไว้ในรังของมันอย่างไม่รู้จักหยุดหย่อนมดรู้ดีว่าฤดูหนาวกำลังจะมาและมันจะต้องมีอาหารเพียงพอที่จะผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้ ในขณะเดียวกันตั๊กแตนตัวหนึ่งกลับใช้เวลาทั้งวันในการร้องเพลงและเต้นรำอย่างสนุกสนานมันไม่ได้คิดถึงอนาคตหรือกังวลเกี่ยวกับการเตรียมตัวสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงเลย วันหนึ่งตั๊กแตนเดินผ่านมาเห็นมดที่กำลังขนอาหารกลับรังมันจึงถามว่าทำไมเธอถึงต้องทำงานหนักขนาดนี้ในขณะที่ฉันกำลังสนุกสนาน มดตอบว่าเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาวที่จะมาถึงอย่าลืมว่าเมื่อถึงเวลานั้นจะไม่มีอาหารเหลือให้หาแล้ว ตั๊กแตนหัวเราะและตอบว่าฤดูหนาวยังอีกนานตอนนี้ฉันขอสนุกก่อนดีกว่า บทเรียนจากเรื่อง เมื่อฤดูหนาวมาถึงอากาศหนาวเย็นและไม่มีอาหารเหลือให้หาตั๊กแตนไม่มีที่พึ่งและไม่มีอาหารกินมันอดอยากและหนาวเหน็บในขณะที่มดมีอาหารมากมายและสามารถอยู่สบายในรังของมัน บทเรียน นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเตรียมตัวและการทำงานหนักในยามที่เราสามารถทำได้การวางแผนและเตรียมตัวล่วงหน้าจะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ